สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาดูต้นมันสำปะหลังเนาะ ที่ปลูกเสร็จนะครับ FC เนาะ ก็เริ่มออกแล้วเนาะครับ FC แต่ก็ โอ้ย นี่ครับ เริ่มออกงอกแล้วเนาะ ก็ขึ้นมาปลูกได้หลายวันแล้วนะครับ FC ก็ทีนี้รอฝนนะครับ FC กำลังออกเนาะ นี่ครับ กำลังจะออกนะครับ FC แต่ก็ โอ้ย แดดขนาดนี้เนาะ แดดร้อนขนาดนี้มันจะออกหรือเปล่า หรือว่ามันจะตายเนาะ FC เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับ FC นี่ ผมมาขึ้นมาดูช่วงบ่าย 3 เนาะ ขึ้นมาไร่มาสวนนะครับ มันขึ้นมาดูว่ามันออกหรือยัง กำลังจะออกนะครับ FC ถ้าฝนตกมานี่ไม่ตาย มันสำปะหลัง ต้นมันสำปะหลังนี่นะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้นี่ ดินก็แห้งแล้วนะครับ FC โอ้ ทีนี้มันจะได้ขายต้นมันขายหรือเปล่าครับ มันสำปะหลังปีนี้เนาะ แดดนานเหลือเกินนะครับ FC โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ช่างพงก็ขึ้นมากรีดยางเนาะ มาอยู่นะครับ FC ปลูกได้ก็อย่างว่านะครับ FC เนาะ นี่ ต้นมันสำปะหลังเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็รอฝนอย่างเดียวนะครับ FC ทีนี้ นี่ต้นยางพาราก็เริ่มเขียวแล้ว ใบเริ่มเขียว โอ้ ต้นนี้น้องไอเดียไม่ได้กรีดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไม่มีเลยนะครับ FC สงสัยไม่ไหลเข้าเนาะ สงสัยลืม มันไม่ไหลลงถ้วยเนาะครับ FC นี่ครับบรรยากาศเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ไปเอา ไปอำเภอสามหมอเนาะ ที่บ้านเกิดช่างพงเนาะ ก็ไปเอาต้นมันสำปะหลังนะครับ FC ไปตัดเอาต้นมันสำปะหลัง ที่อำเภอสามหมอเนาะ ก็ไปกันหลายคนเนาะ เพื่อจะเอามาปลูกตรงนี้แหละครับ FC นี่ ได้ช่างพงแล้วก็บ่าวปุ้ยเนาะ แล้วก็บ่าวเอนะ สามคันรถ ไปเมื่อวานนี้มาก็สามคัน ได้เต็มทุกคันนะครับ FC เอามาไว้ปลูกตรงนี้รอฝน ให้ฝนตกก่อนเนาะ แล้วค่อยปลูกครับ FC ทีนี้ มันสำปะหลังผมนี่ไม่แน่ อาจจะไม่รอดหรือรอดรอฝน เพราะว่ากำลังจะออกงอกนะครับ FC ก็ วันนี้ก็ช่างพงก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ขึ้นมากรีด กรีดเสร็จ ฝนทำท่าจะตก ไม่ตก หยอดน้ำกรดเลยทีนี้ช่างพงก็ โอ้ ได้เยอะอยู่เนาะ FC เนาะ นี่อยู่ในถ้วยนี่ครับ มัน นี่แหละครับ ไปเอาลำมัน เอาต้นมันสำปะหลัง ที่อำเภอสามหมอนี่จะมาปลูกตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงโน้นนะครับ FC ดีที่มีที่ต้นมันสำปะหลังเขาของน้าสาวของช่างพงนี่มันเยอะนะครับ FC แต่ก็เราใช้รถปิกอัพเนาะ ใส่ได้เยอะอยู่นะครับ FC ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหน ขึ้นมาช่วงเช้าเนาะ เอาต้นมันสำปะหลังลงจากรถ ก็พักผ่อนเนาะ โอ้ เหนื่อยจริงๆ นะครับ เมื่อวานนี้ ทั้งตัดทั้งหอบ หอบขึ้นรถมาเพื่อจะถึงบ้าน กลับมาจะถึงบ้านเนี่ย โอ้โห ไกลพอสมควร ไม่ใช่พอสมควร ไกลนะครับ FC อำเภอสามหมอ ไปบ่อยอยู่ครับ FC แต่มันไกลเนาะ นี่นั่งรถก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อ้าว นี่ก็เมื่อวานนี้ก็ตัดต้นมันสำปะหลังเสร็จก็เข้ามาทานข้าวอยู่ที่บ้านพ่อช่างพงเนาะ บ้านช่างพง ทานข้าวเสร็จก็พากันกลับมาบ้าน กลับมามุกดาหารเนาะ เนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ FC ถึงแดดวันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมนะครับ FC ถ้าอยู่ที่บ้านนี่ร้อนอยู่ ขึ้นมาตรงไร่ตรงสวนตรงนี้นี่ โอ้ เย็นนะครับ FC ลมพัดตลอดเนาะ เย็นสบายนะครับ ได้ชมวิวชมบรรยากาศด้วย อยู่ที่บ้านไม่มีอะไรจะถ่ายให้ดูนะครับ FC นอกจากลงไปถ่ายอยู่ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ริมสระเนาะ ศาลา ชมบรรยากาศ ชมภูเขาเนาะ ถ้าขึ้นมาไร่มาสวนนี่ก็มีแค่นี้แหละครับ FC ถ่ายภูเขาให้ FC ดู ภูเขาก็มีภูตักมอง ลูกนี้ภูตักมองเนาะ โน่นมันจะเป็นโคกป่าเห็ดระโงกเนาะ อันนี้ภูเขาโล้นนะครับ FC นี่ อันนี้เป็นภูหลวง ส่วนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ FC เป็นภูกระปาดเนาะ ภูเขียดกระปาดนะครับ FC เขาบ้านผมเรียกว่าภูกระปาด เรียกสั้นๆเนาะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรนะครับ FC ถ่ายแค่คลิปเดียวเนาะ ก็รีบตัดต้นมันสำปะหลัง มันร้อนเนาะ แดดร้อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ กลับมาถึงบ้านก็โอ้ 4 โมง 4 โมง 5 โมงเนาะ เพราะว่ารถวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ FC มันหนัก รถหนักเนาะ บรรทุกต้นมันสำปะหลัง ก็ค่อยๆมาเนาะ มาถึงแถวเขตกาฬสินธุ์เนาะ ก็ฟ้าร้อง ฟ้าร้องก็ฝนก็ตกไม่แรงเหมือนอยู่ที่บ้านผมนะครับ FC เนาะ เมื่อเช้านี้ก็ที่บ้านผมนี่ ไม่ใช่เมื่อเช้าเนาะ เที่ยง ช่วงเที่ยงเนาะ ตกปอกแปกปอกแปก เงียบ ทีนี้ไม่มีฝนเลย ไม่ใช่ฝนตกแล้วเนาะ FC แบบนี้ อ้าว นี่ครับ บรรยากาศเนาะ โอ้ย มือมันสั่นเนาะ ก็นั่งอยู่ร่มสวนยางเนาะ ร่มยางพารานี่ครับ FC นี่ พาไปดูต้นมันสำปะหลังที่ผมปลูกเนาะ ให้น้องไอเดีย น้องมาต่อย บ่าวเตยขึ้นมาปลูกช่วยนี่ อ๋อ ผมว่าจะสงสัยจะได้ปลูกใหม่นะครับ FC ถ้าฝนไม่ตกพามา ในวันสองวันนี้ สงสัยแน่นอน ปลูกใหม่หมดแน่นอนครับ FC ก็ดินมันแห้งแล้วเนาะ ท้อแท้เนาะ FC เนาะ ปลูกมันสำปะหลังนี่ ปีที่แล้วไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ FC ปลูกมันสำปะหลังตายก็จริง แต่มันยังปลูกครั้งที่สองยังได้อยู่นะครับ FC นี่ปลูกครั้งแรกจบ ครั้งที่สองเนี่ยไม่รู้จะได้ปลูกหรือเปล่า รอฝนอย่างเดียวนะครับ FC ทีนี้ ถ้าฝนมาช่วยก็ดีครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ